等しく破滅をくれてやる。
รีวิวพบกันทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับลอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Saint-Louis นะครับ Saint-Louis นี่ของฝรั่งเศสนะไม่ใช่ Saint-Louis อเมริกา จริงๆมันก็มีแหละ แต่ในเกมไม่มีแต่ว่าก็ตัดความเข้าใจกันแบบ ผิดกันเยอะแยะได้เดี๋ยวหลงกันได้อะไรอย่างนี้ จริงๆอยากให้มามากนะ Saint-Louis อเมริกาเนี่ย โอเค เราเช็คในชื่อครับทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับทีมละ1ลำ Battleship เรือประจำบานทีมละ5ลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละ5ลำแล้วก็ Destroyer เรือพิฆาตทีมละ1ลำนะครับมี tier 9กับ10นะ ก็มาเล่นตัว Saint-Louis นะคือจริงๆก็อย่างเห็นนะว่าผมมีเฮนรี่แล้วเนาะ แต่ด้วยการความชอบส่วนตัวเลยก็คือชอบ Saint-Louis มากเป็นพิเศษเลย มันสนุกดีแล้วก็ ไม่ยุ่งยากกว่าเฮนรี่นะเฮนรี่จะลำบากตรงที่ว่า ขนาดตัวที่ใหญ่เกินแล้วก็โดน detect ง่ายอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากแต่คือ Saint-Louis เนี่ยคือยังระดับกลางๆแล้วก็เล่นง่ายด้วยครับ แล้วก็ควบคุมง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ถึงแม้ว่าตัวของเฮนรี่จะปรับเรื่องการเดินหน้าเดินหลังเนี่ยเทียบเท่ากับ โอเค ชนกับจิคุมะไป ถึงแม้เฮนรี่จะปรับความเรื่องการเล่นความเร็วให้เท่ากับ Saint-Louis กับ ชามาเทลแล้วเนี่ยแต่คือก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่า ปัญหาหลักๆเลยคือการหันเลี้ยวแล้วก็ปืนที่หันช้าด้วย ซึ่งสายที่ผมจะเล่นก็จะเป็นในการบิวให้ ปืนหันเร็วขึ้น ประมาณนี้คือไม่เอา aiming เลยครับคือเรายิงจากระยะไกลได้ เจอ เกียร์ศาสตร์ก็ดีครับผมเพราะว่าดาดฟ้านี่คือดาดฟ้า รันเวย์เนาะรันเวย์เครื่องบินเราก็ปูพรมได้ง่ายๆครับ เกียร์ศาสตร์เจ็บหนักนะ Main gun reload booster activate ระดมยิงไปเรื่อยครับผม ถอยด้วยนะเดี๋ยวโดนเล็ง ไม่โดนเห็นนะครับ ก็ถอยยันหนึ่งก่อน ขึ้นไปครับผม เก็บเรือครับผมเดินหน้านะ เดี๋ยวเดินหน้าตาม ตอนนี้ยิงได้ครับคือยิงได้ทุกแท่นก็อยู่แบบนี้ครับ แล้วถ้าศัตรูออกไปแล้วค่อยเดินหน้าตามไล่ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
Engine boost activated.
ไล่เลยนะ เพราะว่าเคสากอยู่ไกลแล้ว แล้วก็ไม่มีใครอยู่ใกล้เรานอกจากอาซึมะ ทำให้เราเล่นรัชเข้าไปใน A ได้ เคสากโดน ปิ้นแวงออเรนปิดไปครับ
Capture that area. Anti-aircraft gun crews are on full alert.
บัญชาแอร์ครับ activate ครับผม ยิงคาร์ไปนะครับ ก็เรายิงไม่ได้นะ เริ่มยิงลำบากครับ ไม่เป็นไร สังเกตว่าผมใช้ AP นะ เพราะว่าตอนนี้คือตำแหน่งที่
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
เรียกว่าล องได้เรื่อยแล้ว เพราะว่าศัตรูหันข้างหันอะไรอย่างนี้ได้เต็มที่ครับ แล้วเราไม่ได้ปูพรมนะ HE ยิงบาลาไอไม่ใช่บาลาโอ ไอบุงโงไปครับ เป็น AP นะ แล้วก็เมกา reload booster activate ยิงไปครับผม เกือบ 2,000 เนาะจาก HE อ่ะคราวนี้มา AP นะ ดูนะครับ ศัตรูเลี้ยวออกนะ ได้ over ไม่เป็นไรครับ
Concentrate fire on the enemy warship.
1,600 นะ จากเพน1เพน เฉียนจิน ยิงไปเรื่อยครับ ศัตรูอยู่นอกระยะหมดเลยนะ ไม่กล้าเข้าเล่นกับเราก็ เดินตามวิธีเดียวคือเดินตามนะ
Provide anti-aircraft fire support.
เฉียนจินเปิดข้างให้เรานะ HE ก่อนครับผม เพราะเกรงว่าเพื่อนหน้าปิดได้ก็เลยไม่ใช้เป็น AP นะคราวนี้เรา เปลี่ยนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไป ยิงสู้กับเกียร์สากต่อ จริงๆได้นะใช้ AP HE ได้หมดเลยสอบไปเรื่อยครับไปมา ฝรั่งเศสเป็นประมาณนี้ครับยิ่งเป็นเฮนรี่นี่คือสลับเล่นได้เรื่อยเลยเพราะว่า HE ก็ได้ AP ก็ดี คือเฮนรี่เป็น เฮนรี่เป็น cruiser ระดับกลางครับคือ damage HE ก็จากลูกก็ระดับกลางโอกาสติดไฟก็อันดับ2 damage ลูก HE ก็เนี่ยอันดับ2แล้วก็ขนาดกระสุนก็อันดับ2เนี่ยหมดเลย ไปไม่สุด ก็เลยเล่นได้หลายแบบครับ ควันจากชินาโนะปูให้นะ HE ไหม HE เราปูใส่เกียร์สารนี่คือเจ็บหนักนะ เกียร์สารยิงมาไม่เป็นไรครับผม เราไม่ได้โดนโฟกัสอะไรมากนะก็เลยเล่นง่าย แต่ก็เล่นแบบนี้ครับพยายามอย่า ใช้ความเร็วของเราให้เป็นประโยชน์ลัชเข้านู่นนี่นั่นให้เร็ว และการเราอยู่หลัง smoke เนี่ยทำให้เราเล่นได้ยิงแบบอิสระครับพอเข้า smoke เนี่ยก็คือจะลำบากตรงที่ว่าเรายิงไปเนี่ย ระยะ detect เราใน smoke เท่าไหร่ก็คือก็โดนเห็นเนาะแต่ถ้าเราหลบหลัง smoke ก็เหมือนหลบหลังภูเขาครับก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ยิงได้เรื่อยๆจริงๆอยู่แบบนั้นจะง่ายกว่ามิโนทัวร์เปิดเรดาร์ใส่เรานะ อยู่นิ่งไม่ได้ครับเดินหน้าหนีนะ
Engine boost activated.
Engine Boost Activate ครับ ยิงมานะเคียร์ซาก เป็นทันเดอร์ยิงเรามาด้วยนะเอสทันเดอร์เนี่ย ดีครับไม่เสียหายหนัก ไม่โดนครับเคียร์ซากยิงเรามานะ
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Anti-aircraft Activate ครับ แล้วก็ Mega Reload Booster ด้วย แต่เป้าหายนะไม่เป็นไร เดี๋ยวไปยิงลำอื่นต่อนะแต่ระยะเวลานี้มันเหมือนเสียเปล่ามากแต่ไม่เป็นไรครับใช้ไปเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะ ยิงนะ AP นะสังเกตว่าผมใช้ AP นานแล้วนะ
Our team has taken the lead.
เกือบ 7,000 น่ะ เซอร์เบลัสครับผม ยิงหน้าติดปราสาทนะ
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
เครื่องบินมานะ มีจากนาฮิมอฟ damage control ครับ แก้เลยนะ ไม่งั้นเราเลี้ยวหลบไม่ได้
Sir, I need intelligence
อย่างน้อยโดนไฟโดนอะไรยังพอมีแบบ repair party เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ยังระดับคูณด้วย Citadel 2จากดาฮิมอฟครับผม เราจะสแปมดาฮิมอฟไปเรื่อยนะ จากมุมนี้ก็ได้ แต่ต้องเห็นนะ ตอนนี้ยัง เลซันเดอร์โดน Z14 ปิดไปนะ ทางกลุ่มเราก็ดีนะ ตรงซ้ายขวาคือถึงแม้แตกก็ยังยื้อได้ และไม่ได้แบบเสียหายเราหนักด้วย คือยื้อแบบกดดันไม่ให้ศัตรูบุก ศัตรูก็บุกไม่ได้ แล้วก็โดนเราตีล้อม โอ้ เนี่ยครับ ต้องเล่นแบบนี้นะ ถ้าถอยทันทีก็คือแบบมันก็เป็นวงกลมอะ เป็นการ reload booster activate ระดมนาฮิมอฟครับผม เรื่อยๆนะ
Anti-aircraft gun crews are on full alert. Torpedoes direct fire.
我 らが神よ、等しく愛憎をくれたまえ。
นาฮิมอฟเป็นที่เรียบร้อยครับผม
Enemy aircraft carrier sunk. Our victory is in sight.
เป็น HE นะ เราจะสู้กับลำอื่นต่อ ยิงคาวไม่ติดนะ
Engine boost deactivated.
จริงๆก็ได้ แต่ มันไม่เข้าเลย นาฮิมอฟมาแต่ anti-aircraft เรายังทำงานอยู่นะ
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Deactivate ไปที่เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไร เราไม่ได้โดนล่าแล้ว เข้ายึด site ครับ แล้วก็ยิงแบบ free fire ไปนะ ไฟที่บุงโงแล้วก็ระดมไปเรื่อยนะ ไฟที่สี่ปิด เคอร์เฟอร์เราไปได้นะ เจอคลาร์ครับผม ด้านหน้านะ แต่เราต้องปิดบุงโง เพราะคลาร์นี่คือเรายังเอาไอแลนด์นี้บางตัวเราได้นะ บุงโงนี่เป็นปัญหาเราอยู่ บุงโงจนปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ยิงคลาร์สู้ต่อนะ เจ็บแน่นอน แต่นิดเดียวครับ ไม่เป็นไร ตอร์ปิโดจาก Z44 แน่นอนครับ มา
Engine boost activated.
Engine Boost Activate ครับผม รีบเข้าประชิดนะ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม
塵は塵に、灰は灰に。
ดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพิ่มมากับช่องของเราสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ